เป็นปรากฏการณ์ที่สยบทุกความเคลื่อนไหวจริง ๆ เมื่อแอ็คมี่วรวัฒน์นักร้องนำวง Double Deep มหาเศรษฐีคริปโตไทย กับโพสต์ประวัติศาสตร์ผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัว พร้อมแท็กถึงเพจกองทัพบก Royal Thai Army ประกาศก้อง เดินหน้าจับมือ ACTWarriors เปิดโครงการจัดซื้อหุ่นยนต์กวาดทุ่นระเบิด Docking เอ็ม วี โฟร์ มูลค่า หนึ่งร้อย ล้านบาท จากโครเอเชีย มอบให้กับกองทัพใช้เก็บกู้ระเบิดชายแดนไทยกัมพูชา ที่ยังคงสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยโพสต์นี้ แอ็คมี่ได้แสดงเจตนารมณ์ว่า การใช้หุ่นยนต์จะช่วยให้เจ้าหน้าที่ไม่ต้องเสี่ยงชีวิตทำให้พื้นที่เหล่านั้นกลับมาเป็นพื้นที่ปลอดภัย
เพื่อให้ผู้คนได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุข
เพราะนี่ไม่ใช่การซื้อเครื่องจักร แต่มันคือการซื้อชีวิต และการคืนชีวิตให้กับแผ่นดินและผู้คนของเรา เนื่องจากแอ็คมี่เคยร่วมงานกับกอรมนภาค สี่ ส่วนหน้า ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อ สิบ ปีก่อนทำให้เข้าใจหัวอกพี่น้องทหารหาญเป็นอย่างดี จึงเป็นที่มาของโปรเจกต์นี้ ล่าสุดโพสต์นี้ก็สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกทำให้ Docking บริษัทผู้พัฒนาเทคโนโลยีหุ่นยนต์กวาดทุ่นระเบิดระดับโลก Docking เอ็ม วี โฟร์ ได้เข้ามาคอมเมนต์สนับสนุนบนโพสต์ของ แอ็คมี่ ใจความสำคัญว่า เทคโนโลยีของ Docking เกิดขึ้นจากความโหดร้ายของทุ่นระเบิด และวัตถุระเบิดตกค้างที่ยังไม่ทำงาน
เอ็ม วี โฟร์ คือนวัตกรรมที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถช่วยชีวิตผู้คนได้จริง
เราภูมิใจที่ประเทศไทยมีแอ็คมี่เป็นผู้นำในการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน ส่วนแอ็คมี่ได้ตอบกลับขอบคุณ Docking ที่เข้าใจและเห็นคุณค่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ พร้อมยืนยันถึงความร่วมมือระหว่างบริษัท Docking และประเทศไทยในการนำเทคโนโลยีระดับโลกเข้ามาช่วยกู้ทุ่นระเบิดชายแดนไทยกัมพูชา ทำไมแอ็คมี่จึงเลือก Docking เอ็ม วี โฟร์ เป็นเครื่องมือสำหรับการกวาดทุ่นระเบิดในโปรเจกต์นี้ คำตอบคือ Docking เอ็ม วี โฟร์ เป็นหุ่นยนต์กวาดทุ่นระเบิดที่ได้รับการยอมรับมาตรฐานจากองค์การสหประชาชาติและนาโตอย่างเป็นทางการ มีการใช้งานจริงใน ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก ผ่านการพิสูจน์ประสิทธิภาพจริงในยูเครน
เยอรมนี
สหรัฐ สวีเดน เกาหลีใต้
ประสิทธิภาพผ่านการทดสอบและใช้งานจริงในสนามรบ
เช่นในอิรัก
ศรีลังกา
และอัฟกานิสถาน
มียอดขายมากกว่า สามร้อย คันทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสี่
กองทัพสหรัฐจัดซื้อไปกว่า สี่สิบเอ็ด คัน
มีเทคโนโลยีล้ำสมัยมากมาย เช่น การควบคุมด้วยระบบ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลวัตถุระเบิดแบบเรียลไทม์
มีกล้องวิดีโอความละเอียดสูงรอบคัน ทำงานในที่แสงน้อยด้วยกล้องอินฟราเรด
ควบคุมจากระยะไกลถึง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ตรวจจับวัตถุระเบิดใต้ดินลึกกว่า สามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เกราะป้องกันหนา ยี่สิบ มิลลิเมตร ทนทานต่อทุ่นระเบิดแสวงเครื่องและกระสุนตามมาตรฐานนาโต ระบบ Multi-Tool Arm แขนกลพิเศษพร้อมหัวอุปกรณ์เสริมที่เก็บไว้ด้านหลัง สามารถดึงออกมาใช้งานได้ทันที
ทำงานแบบ all in one เช่นการเปิดทาง เก็บกู้ ดันเคลียร์ เก็บเศษโลหะ และปรับพื้นที่ มีอายุการใช้งาน สิบ
ถึง สิบห้า ปี
เหมาะสมกับลักษณะภูมิศาสตร์ของประเทศไทย ทำให้สามารถเข้าปฏิบัติการในพื้นที่เสี่ยงได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นโล่กำบังชีวิตให้กับทหารแนวหน้าที่ต้องปฏิบัติภารกิจเสี่ยงภัย
นี่คือเหตุผลว่าทำไม DOKINGMV โฟร์ จึงถูกเลือกโดยกองทัพระดับโลก และวันนี้ประเทศไทยกำลังจะได้ใช้เทคโนโลยีเดียวกันแล้ว ผ่านทางการผลักดันของ แอ็คมี่ วรวัฒน์ นี่ถือเป็นการตอกย้ำบทบาทการทำประโยชน์เพื่อสังคมของ แอ็คมี่ อีกครั้งหนึ่ง ที่ผ่านมาเขามีผลงานเป็นที่ประจักษ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนักลงทุน ผู้มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ
เป็นผู้ก่อตั้งเหรียญ เอ ซี ที สกุลเงินดิจิทัลของคนไทยที่มีอายุครบ สี่ ปี
มีผู้ถือครองมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน คนทั่วโลก มีมูลค่าการซื้อขายรวมกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท เคยเป็นผู้นำแฟนคลับร่วมบริจาคโลหิต
โครงการ แอดมี่ Vampire Day ครั้งที่ สาม
ให้แก่สภากาชาดไทย ได้ปริมาณเลือดกว่า หนึ่ง ล้านซีซี พร้อมเงินสดอีก หนึ่ง ล้านบาท เป็นคนไทยเพียงหนึ่งเดียวที่ได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการเงินจาก European International University ประเทศฝรั่งเศส เป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับรางวัล บุคคลผู้ทรงอิทธิพลสูงสุด
แห่งวงการบล็อกเชนและคริปโตประจำปี สองพันยี่สิบห้า จากเวที Middle East Blockchain Awards
หรือมีบ้า การเคลื่อนไหวของ แอ็คมี่ Double Deep ในครั้งนี้ จึงเป็นอีกบทพิสูจน์ของการเป็นศิลปิน ที่ไม่เพียงสร้างสรรค์ผลงานในวงการบันเทิงเท่านั้น แต่ยังเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่า
และทุ่มเทเพื่อตอบแทนสังคมเสมอมา